สวัสดีค่ะเด็กมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับครูแนนนะคะกับ aksononlearn นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ป .3 และ Unit 3 เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วหยิบหนังสือมาเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะคะว่าอุ้ยคุณครูเจอกันปุ๊บหยิบหนังสือเลยเหรอหยิบเลยค่ะลูกเพราะว่าเราจะได้เปิดมาพร้อมกันนะคะว่าเป็นเรื่องของ weather and season เหมือนเดิมนะคะลูกเรื่องเดิมนะแต่วันนี้เรามาถึงการ lesson 5 แล้วนะมาถึง lesson 5 แล้วนะคะเนาะซึ่ง lesson 5 เนี่ยนะคะในหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้คือ put on your coat นะคะ put on your coat คุณครู put on คืออะไรงงมากเลย put on your coat นะคะ put on แปลว่าสวมใส่ลูกนะคะจำไว้นะ put on แปลว่าสวมใส่ ถ้า take off แปลว่าถอดออกไหนพูดสิ put on แปลว่าสวมใส่ แต่ถ้า take off แปลว่าถอดออกนะคะ เวลา put on เนี่ยหนูสามารถใส่ได้ทั้งเสื้อผ้านะคะ จะเป็นเสื้อ เป็นกางเกง เป็นรองเท้าถุงเท้า เป็นสร้อยคอก็ได้นะ เครื่องประดับก็ได้นะคะ take off นะ take off แปลว่าเอาออก แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะ take off สามารถแปลว่าเครื่องบินขึ้นได้เลยนะแบบนี้เลยนะ เครื่องบินขึ้นนะคะจำได้ยังคะ put on แปลว่าสวมใส่ แต่ว่า take off แปลว่าถอดออก put on แปลว่าสวมใส่ แต่ว่า take off แปลว่าถอดออกนะคะ ดังนั้นบทนี้เนี่ยหนูจำให้ขึ้นใจคือคำว่า put on นะคะตัวนี้จะแปลว่าสวมใส่นั่นเองนะจำได้ไหมคุณครูทวนก่อนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะนี่ครูให้หยิบหนังสือขึ้นมาเพราะว่าจะได้คุ้นเคยหยิบจับนะคะ My English 3 เนี่ยนะคะจับไปปุ๊บหนูจะได้อุ๊ยเล่มนี้จำได้นะว่าคราวที่แล้วนู่นเนี่ยเราเคยเรียนเรื่อง the weather สภาพอากาศจำได้ไหมคะ แล้วต่อมาเราก็มาเรียนเรื่องของฤดูกาลและเราก็เรียนโครงสร้างประโยคที่เราจะพูด วันนี้เราจะมาดูว่าอากาศแบบนี้เราควรใส่เสื้อผ้าแบบไหน หรือเราไม่ควรใส่แบบไหนนึกออกไหมคะคุณครูจะบอกว่าหรือเราไม่ควรใส่อะไรเลยไม่ใช่นะคะเราต้องใส่นะลูกไม่งั้นมันจะเป็นอนาจารนะคะลูกเนาะอ้าวเดี๋ยวนะเรามาดูซินะอุ้ยคุณครูนี่ไง put on แปลว่าสวมใส่แต่ว่า take off แปลว่าถอดออกจำได้ไหมคะดังนั้น put on สวมใส่สวมใส่ตามด้วยเสื้อผ้าค่ะไม่ยากเลยลูกนะแต่ว่าเสื้อผ้าเนี่ยครูบอกก่อนว่าจริงๆเนี่ยคนไทยเราเนี่ยมีน้อยนะเพราะอะไรลูกเพราะเราเป็นเมืองร้อนเราจะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นนะวันนี้คุณครูอาจจะสอนไม่เยอะแต่เดี๋ยวอนาคตนะฝากเด็กๆฝากไว้ฝากไว้เพื่อไปเจอเสื้อผ้าที่มันมีหลากชิ้นนะลูกหนูอย่าไปงงนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยประเทศที่เขาอากาศหนาวเขาจะใส่เสื้อผ้าเยอะมากเช่นอย่างตอนคุณครูไปต่างประเทศคุณครูก็เพิ่งรู้จักว่าอะไรอ่ะเขามี long john เนี่ยเหรอ บางคนบอกอะ long john คืออะไรคุณครูจอนยาวๆ <laughs> นะคะมันเป็นชุดนะคะเหมือนเป็นชุดนอนนะคะที่ใส่ก่อนจะใส่เสื้อผ้าแบบหลายๆชั้นนึกออกไหมลูกเห็นไหมนะเขาก็จะมี long john แล้วก็มี coat มี overcoat มีแจ็คเก็ตมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยนะคะแต่คนไทยเราเนี่ยจะมีแค่แบบเต็มที่ก็อ่ะเชิ้ตนะเสื้อแขนยาว T-shirt เสื้อยืดนะคะแล้วก็มีพวกกางเกงขาสั้นขายาวแค่นี้เกงยีนแบบเนี้ยเราจะไม่ใส่เยอะชิ้นเพราะว่าเราร้อนเนี่ยค่ะเด็กๆเราก็จะมีเสื้อกล้ามอะไรแบบนี้นะคะอ้าวเพราะฉะนั้นนะคะเรามาดูพร้อมกันนะคะในรูปแรกนะเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าอุ๊ยมีอะไรบ้างอ่ะหนูลองไปดูพร้อมคุณครูเลยนะคะ อันแรกค่ะ เรามาดูซิรูปนี้ทำอะไรคะบางคนคุณครูเขาแขนหายไปข้างหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกเขาใส่เสื้ออยู่ใช่ไหมพอเขาใส่เสื้อปุ๊บมือเขายังไม่ออกมาไงลูกเขายังซ่อนอยู่ในเสื้อไอ้ข้างหนึ่งก็ออกมาแล้วอีกข้างหนึ่งซ่อนอยู่ในเสื้อ ดังนั้นเขาทำอะไร นี่หนูเห็นไหมเขาชี้ไปสองที่ก็คือคนคนนี้น้องคนนี้นะคะ ที่มีผมสีน้ำตาลสั้นๆคนนี้นะคะเขาใส่เสื้อคลุมนะคะแล้วก็ใส่ถุงเท้านะเสื้อคลุมตัวยาวๆเนี่ยตัวยาวๆแบบเนี้ยเขาเรียกอะไรนะคะอ่ะเรามาลองฟังแล้วเดี๋ยวเด็กๆลองเดานะว่ามันจะเป็นคำศัพท์หน้าตาแบบไหนลองฟังกันเลย
Put on your coat and socks.
อุ๊ยได้ยินคำว่า put on เพราะคุณครูพูดบ่อยแล้ว put on แปลว่าสวมใส่แต่ว่า take off แปลว่าถอดออก put on อะไรเอาแล้วลองฟัง
Put on your coat and socks.
ได้ยินไหมเขาพูดว่า put on your coat and sock นะคะ หนูระวังตัวนี้ด้วยนะคะคุณครูย้ำให้หนูตั้งแต่เด็กๆเลย เพราะว่าตอนโตจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันอีกแล้ว อะไรอะไรย้ำอะไรนี่จ้ะที่รักที่รัก ดูตัวนี้ค่ะที่รักปึ๊บตัว S เห็นปะตัว S เห็นปะคุณครูทำไม coat ไม่มี S แต่ว่า sock ทำไมมี S เพราะว่าเวลาเราใส่เลย put on your coat coat เห็นไหมมีใครบ้าใส่เสื้อโค้ทสองสามตัวไหมลูก ไม่มีนะ มันเยอะไปนะ ใส่ตัวเดียวเพราะมันตัวใหญ่แล้ว เราก็ put on your coat ใส่เสื้อโค้ทเนี่ยแค่ตัวเดียว แต่ว่า sock นะ หนูคงไม่ใส่ถุงเท้าข้างเดียวจริงไหมคงไม่มีคนไหนแบบใส่ถุงเท้าข้างนี้ข้างนี้ใส่เดินเท้าเปล่าถูกปะเราก็ใส่สองข้างนะคะ ดังนั้นอะไรที่มันมาเป็นคู่หนูจำไว้ มันจะเติม s เสมอลูก ไม่ว่าจะเป็น sock เป็น shoes นะคะ หรือว่าเป็น glove ก็ได้ถุงมือนะคะ glove นะ หรือบางทีหนูอาจจะไปเจอศัพท์แบบกุญแจมือนะ สมัยเขาเรียกอะไรเด็กๆแบบนี้ยังไม่รู้จักหรอกโซ่แส้กุญแจมือนะคะ ยังไม่รู้จักนะลูก แต่ว่าวันนี้จะรู้จักแล้ว <laughs> เพราะคุณครูพูดนะลูกเขาเรียกว่า handcuff นะ handcuff ต้องเติม s ด้วย อันนี้ก็คือกุญแจมือที่เวลาตำรวจไปจับผู้ร้ายอะลูกนะใส่ก็ต้องสองข้างนะคะ ข้างหนึ่งใส่ใครคะ ข้างหนึ่งใส่มือผู้ร้ายใช่ไหมลูก อีกข้างหนึ่งก็ถ้าหนูเห็นในหนังบางทีเขาก็จะใส่มือตำรวจนะ เหมือนลากไปด้วยกัน แต่บางทีเขาก็จะเอาสองมืออย่างนี้ แล้วก็ล็อกนะคะให้ขยับไม่ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่นะคะเนาะอ่ะ อันนี้คือ handcuff นะ ทีนี้เอาใหม่พูดตามซิพูดตามอันนี้อีกทีหนึ่งว่า ใส่เสื้อโค้ทลูกแล้วก็ใส่ถุงเท้าอ่ะพูดว่า
Put on your coat and socks.
พูดตามนะ put on your coat and socks เก่งมาก ไปดูต่อว่าคุณครูต่อไปทำอะไรทำอะไรทำอะไรลูก อะไรคะหน้าเหงื่อออกนะคะลูกเนาะหน้าเหงื่อออกเลย อันนี้อะไรคะบางคนบอกคุณครูน้องเขาปวดอึหรือเปล่า <laughs> เวลาแบบปวดอึแล้วทำไมลูกขนลุกนะคือออก อันนี้ไม่ใช่นะเขาร้อนถูกว่าหนูเห็นตัวนี้ปะนี่ไงพระอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเป่ามานะ ร้อนมากเพราะอะไรคะพระอาทิตย์อยู่ใกล้แขนเขาขนาดนี้นะคะเขาก็รีบถอดออกเพราะว่าแขนจะไหม้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้อาจจะมีอะไรคะน้ำไหลออกจากจักแร้นะคะลูกเพราะว่าอะไรคะเหงื่อออกนะจักแร้เปียกก็ต้องยกแขนนะคะคุณครูเป็นบ่อยมากจักแร้เปียกนะคะจะต้องมีพัด <laughs> พัดจักแร้ด้วยนะเข้ามาจักแร้สอนด้วยดีกว่าคำว่าจักแร้นะคะเขาเรียกว่า armpit ชอบมากคำนี้ลูก เพราะว่า arm แปลว่าแขนนะ pit คุณครูจำเหมือนแบบ อีแขนเป็นพิษอะเหม็นๆนึกออกว่า armpit armpit อันนี้ก็คือจักรแร้นั่นเองนะคุณครูเขียนว่าจุกแร้ได้ไหมจุกแร้ <laughs> จุกแร้อย่างนี้นะก็คือจักแร้นั่นเองนะจุกแร้ของเราเขาเรียกว่า armpit นะคะแต่ที่นี้ไม่เกี่ยวกับ armpit คุณครูสอนศัพท์เพิ่มเฉยๆ เรามาดูซิคุณครูเรารูปเนี้ยเขาให้ทำอะไรหนูเห็นไหมเขาชี้แดงๆไปที่ตรงไหนเห็นไหมอากาศร้อนแบบนี้ เมื่อกี้อากาศหนาวใช่ไหมก็ใส่ coat แล้วก็ socks ใช่ไหมคะ แต่อันนี้อากาศร้อนเขาก็เลยบอกว่าอย่าใส่อย่าใส่ มันเหมือนกับที่คุณครูสอนว่า put on แปลว่าสวมใส่ แต่ว่า take off แปลว่าถอดออก แต่หนูสามารถใช้คำนี้ได้ค่ะ ไม่ต้อง take off หนูบอกอย่าใส่
Don't put on your coat.
อีกทีสิ อีกทีก็พูดว่าอะไรอ่ะ พูดว่าอะไร
Don't put on your coat.
อ่ะ เปิดให้ดู ปริ้งเขาบอกว่า don't now don't put on your coat don't put on your coat ตัวนี้ออกเสียงยากนิดนึงนะเด็กๆคำว่า don't มันเหมือนโอโอโอนะคะมันจะเหมือนแบบเสียง d กับ on don't the on the on the on don't แบบนี้นะคะ มันจะไม่ใช่ don't หรือ don't อย่างนี้นะคะ เสียงมันจะไม่ชัด มันจะเป็น don't don't เหมือน the on เนี่ยลองพูดตามคุณดิ the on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  don't นะเห็นไหมภาษาอังกฤษง่ายเนาะ don't don't the on the on the on don't แบบนี้เห็นไหมคะ don't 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 จำง่ายว่าอย่าใส่นะถ้าใส่แล้ว don't เลยโอเคว่า don't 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 นะ don't don't put on your coat โอเคว่าจำได้ไหมคะนะ don't put on your coat อย่าใส่นะคะก็คือห้ามนะลูกภาษาอังกฤษสั่งห้ามใช้คำว่า don't นั่นเองโอเคไปดูต่อใส่แล้วเมื่อกี้บอกใส่เสื้อโค้ทอันนี้ don't don't ใส่แล้ว don't อย่าใส่เพราะฉะนั้นห้ามใส่ don't นะดังนั้นอุ๊ยใส่เสื้อกันฝนและรองเท้าบูทเราจะพูดยังไงคะพูดยังไง
Put on your raincoat and boots.
ได้ยินนะ boot นะ put on อีกทีอีกทีดีกว่าอ่ะฟังไม่ทัน
Put on your raincoat and boots.
เขาพูดแบบนี้ลูกว่า put on your raincoat and boots นะ put on your raincoat and boots มีอีกแล้วมีอีกแล้ว คุณครูมันมาอีกแล้วอะ s ใช่ไงครูบอกเราว่าอันไหนใส่สองข้างถูกปะนี่ไง เห็นไหมหนูเห็นไหมน้องเขาดูน่าสงสารนะคะเนาะ <laughs> ในรูปน้องเขาดูเปียกปอนดูมีฝนแบบลอยๆนะมาใส่หัวแต่เขาปลอดภัยเพราะเขาใส่ในเรื่องใส่ raincoat แล้วใส่เสื้อกันฝนนะคะแต่นั้นเด็กๆต้องใส่ด้วยเพราะว่าถ้าเปียกฝนครูรู้ว่าหนูชอบตากฝนจริงป่ะเด็กๆชอบเล่นน้ำฝนเห็นแล้วปุ๊บกรี๊ดหนูก็วิ่งออกไปเล่นไม่สบายนะลูกเพราะว่าเวลาน้ำฝนโดนหัวเนี่ยแล้วหนูต้องคือโดนได้อะอยากเล่นเล่นได้นิดหน่อยขอคุณแม่ละกันคุณแม่ขอเล่นน้ำนิดนึงแต่เล่นเสร็จต้องอาบน้ำสระผมไม่งั้นไม่สบายลูกนะเพราะว่าบนหัวเราเนี่ยมันจะมีน้ำมันแล้วพอเวลาหนูโดนฝนใช่ไหมคะพอหนูไม่สระผมเนี่ยมันก็เหมือนความชื้นมันจะอยู่บนหัวลูกแต่ถ้าเราไปสระผมให้เรียบร้อยมันจะเหมือนเอาไอ้พวกน้ำมันคราบอะไรออกไปแล้วเราก็เป่าผมให้แห้งไม่ใช่ไปสระผมอาบน้ำแล้วปล่อยผมไว้ไม่แห้งอีกนะบางคนบอกอ๋อชอบจังเลยหัวเปียกๆเด็กๆชอบเล่นน้ำครูรู้นะคะเพราะอะไรเพราะครูชอบนะครูชอบเล่นมากนะชอบตากฝนนะคะสนุกมากเลยลูกเล่นแล้วทำไมลูกนึกว่าตัวเองเป็นนางเอกมิวสิกไงพอเดินเลยก็ นะร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนเป็นนางเอกมิวสิกนะหนูดูต่อไปดีกว่าคุณครูเริ่มไร้สาระนะคะลูกดูต่อไปดีกว่านะคะอย่าใส่หมวก แต่ดูหน้าน้องคนนี้เขาดูเหมือน หัวเราะนะคะที่ได้เห็นหมวกนะคะลูกเนาะแต่จริงๆคือไม่ให้ใส่ใช่ไหมคะไม่ใส่หมวกนะใส่หมวกบ่อยๆเด็กๆค่ะเวลาเราใส่เนี่ยต้องปล่อยเขาเรียกว่าปล่อยให้มีอากาศระบายบ้างนะลูกเพราะว่าถ้าเราใส่นานๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะหัวเราแฉะลูกหัวเปียกแล้วเดี๋ยวพอหัวเปียกเนี่ยเดี๋ยวผมมันไม่ขึ้นนะคะเนาะเราต้องแบบเปิดผมบ้างนะคะดังนั้นเวลาหนูใส่หมวกค่ะเขาบอกว่าอย่าใส่เพราะว่าใส่ปุ๊บเดี๋ยวลมพัดปลิวนะคะนะเป็นคำสั่งเวลาเราไปเที่ยวสมมติเราขึ้นเรือลูกเราขึ้นเรือแล้วเขาบอก don't don't อย่านะถ้าใส่หมวกปุ๊บ don't จำได้มา don't don't เลยนะคะเขาก็พูดว่าแบบนี้
Don't put on your hat.
Don't put on your hat ถูกไหมอีกที
Don't put on your hat.
เอาลองพูดตามคุณครูด้วยดีกว่าเลยเอาใหม่1 2 3ไปฟัง
Don't put on your hat.
พูดค่ะ Don't put on your hat ถูกไหม Don't put on your hat อย่าใส่นะอย่าใส่ hat ถ้าใส่แล้ว don't โอเคไหมใส่ปุ๊บปลิวนะคะหมวกหายเลยอะไปดูต่อดีกว่าว่าคุณครูขาที่เราเรียนกันเนี่ยมันคืออะไรนะเวลาเราอยากให้ใครทำอะไรนะลูกมันจะขึ้นต้นด้วยคำกริยานั้นๆเลยนะคะเด็กๆเคยได้ยินไหมเช่นเวลาเราเจอคุณครูที่โรงเรียนนะคะบอกว่า sit down นะคะเราก็หมายถึงว่าคุณครูเขาบอกว่าอะไรลูก sit down ก็คือให้นั่งลงใช่ไหมคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยนะคะ put on your coat นะคะ put on your coat ก็คือสวมเสื้อคลุมกันหนาวตัวยาวนะคะอะไรต่อไป put on your socks นะคะ put on your socks อันที่นี้ก็คือสวมถุงเท้านั่นเองใช่ไหมคะหรืออันสุดท้ายก็คือ put on your raincoat นะคะ put on your raincoat ตัวนี้ก็แปลว่าให้เราสวมเสื้อกันฝนนั่นเองค่ะเรามาดูต่อว่าถ้าสั่งห้ามล่ะจำได้ไหมนี่กูบอกสั่งห้าม don't don't อย่าทำนะ don't don't เลยนะ don't don't อย่าทำโอเคไหมคะตัวนี้สั่งห้ามแบบว่า don't นะ don't don't จำได้ไหมนี่กูออกเสียงให้ฟัง don't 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 ใส่เข้าไปลูก don't ตัวย่อเขาก็คือ do not นั่นเองนะเขาบอกแบบนี้ว่าเช่น don't put on your hat อย่าใส่หมวก Don't put on your socks อย่าใส่ถุงเท้า <laughs> ห้ามใส่นะอย่าใส่ Don't put on your jacket อย่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตนะคะแล้วก็นี่ไงที่ครูบอกว่า don't ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า do not นั่นเองนะคะย่อมาจากคำว่า do not นั่นเองได้ไหมลูกถ้าสั่งปุ๊บขึ้นต้นด้วย verb ไปเลยใช่ไหมคะในที่นี้เราเรียน put on ที่แปลว่าสวมใส่คือเราบอกเขาว่าทำสิ่งนี้สิใส่อันนี้สิถ้าห้ามปุ๊บ don't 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 จำได้ไหมคะโอเคเนาะเด็กๆไม่ยากอ่ะทีนี้คุณครูขาเวลามันออกคำสั่งกับเขาเนี่ยมันดูโหดร้ายไปไหมทำงี้ก็ได้ลูกถ้าเรากลัวว่า ใจร้ายไปจังเลยอ่ะให้เราพูดให้สุภาพมากขึ้นโดยใส่คำนี้ค่ะ ใส่คำว่าอะไรคะลูก นะคุณครูใส่หัวใจเข้าไปด้วยปิ้งปิ้งใส่คำว่า please นะคะ please นะตัวนี้มันจะออกเสียงเป็นเหมือนตัว โอเคไหมคะเหมือนตัว ที่เราเรียนนะมันจะไม่ใช่ please แค่ s มันจะเป็น please please นะคะดังนั้นเขาบอกว่า put on your boots please yeah please นะก็คือบอกว่า โทษนะคะ กรุณาช่วยใส่แบบรองเท้าบูทด้วย เห็นไหมจะมีความนุ่มละมุนมากขึ้น จากเมื่อกี้ใส่รองเท้าบูท <laughs> สั่งใส่รองเท้าบูทเดี๋ยวนี้นะ อันนี้ก็บอกว่า กรุณาสวมรองเท้าบูทนะคะ โอเคไหมลูกเนาะจะมีความว่าคำว่าเหมือนคะค่ะครับเข้าไป Don't now don't put on your boot please หรือหนูจะใส่ please ข้างหน้าก็ได้นะ please don't โอเคไหม please don't นะคะเนาะตัวนี้ก็แปลว่า กรุณาอย่าใส่นั่นเองนะคะ อย่าใส่เนาะเป็นการขอร้องแบบสุภาพนะคะโอเคไหมคะ คุณครูเคยเจอประโยคนี้เขียนให้ดูได้ไหม จะได้เอาไปใช้ได้ เช่น please take off oh no ไม่ใช่ please keep off ลูกโทษ please keep off the grass please keep off the grass อันนี้จะไม่ได้เป็นประโยคสั่งห้ามนะคะ แต่เป็นการบอกว่ากรุณานะคะอย่าเดินลัดสนามนั่นเอง keep off the grass กรุณาเดินเลี่ยงไป เห็นไหมเขาไม่ได้ห้ามว่าเราทำอะไร แต่บอกว่าอ่ะกรุณาเดินเลี่ยงแปลว่าอย่าจริงๆมันแปลอย่างนี้นะ อย่าเดินลัดสนามหนูเข้าใจไหมลูก ดังนั้นเวลาไปเจอประโยคนี้ไม่ใช่แบบ คุณครูเขาบอกว่า please อะเขาสั่งให้หนูทำอ่ะเดินไปเหยียบอย่าเลยโหยำยำยำไม่ใช่นะ please keep off the grass คือให้เดินเลี่ยงไปเลยลูก ไม่เดินไปเหยียบหญ้านึกออกไหมคะ กรุณา หรือคุณครูรู้ว่าหนูไปเวลาหนูไปพักไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ หนูจะเจอคำนี้เคยเจอป่ะ please do not disturb เออเคยเจอเปล่า เวลาเราแบบสมมติเราไปพักใช่ไหมแล้วมันจะมีตรง knob door ที่เป็นลูกบิดประตูอะลูกแล้วมันจะมีที่แขวนอะเวลาเรานอนอย่างเงี้ย มันก็จะมีว่าบางทีเราอยู่นานใช่ไหมเราก็จะแขวนป้ายด้านหนึ่งว่ากรุณามาทำความสะอาดกับอีกด้านหนึ่งบอกว่า กรุณาทำไมลูกอย่าอะไร อย่ารบกวนเห็นไหมคะเนี่ยภาษาอังกฤษอยู่ในชีวิตประจำวันลูกเราลองสังเกต please do not disturb please do not disturb หรือ don't disturb please don't disturb ก็ได้แบบว่าอย่านะ กรุณาอย่ารบกวนนะ อย่าเข้ามานั่นเอง โอเคไหมลูก ได้ไหม เราใส่ please ข้างหน้าก็ได้ ใส่ please ไปข้างหลังก็ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาเขียนจะใส่ please ข้างหลังต้องมีคอมมาด้วยนะ ตรงนี้นะลูก โอเคไหมคะนะอย่าง put on แปลว่าสวมใส่ take off แปลว่าถอดออก สั่งห้ามคือ don't นะ don't put on โอเคนะ ได้นะคะ เอาล่ะ เรามาฝึกกันต่อดีกว่านะคะว่าคุณครูขาแล้วถ้าเราจะพูดเนี่ย เราจะพูดอะไรกันได้บ้างนะคะอ่ะเด็กๆมาลองดูเลยนะ มันมีคำอย่างนี้ค่ะ หนูดูรูปเห็นไหมลูกเขาแบบโอ้โหใส่หมวกนะ แล้วก็ใส่เสื้อหนาวอย่างนี้เลยนะ แล้วก็พูดว่า it's snowy อ่ะพูดตามคุณครูก่อน it's snowy พูดเรา it's snowy put on your jacket Don't put on your raincoat. อีกรอบหนึ่ง It's snowy. Put on your jacket. Don't put on your raincoat. นะก็คืออากาศเป็นไงลูก หนาวดังนั้นอย่าใส่แจ็คเก็ตนะคะเออขอโทษให้ใส่แจ็คเก็ตสิ อากาศหนาวต้องใส่แจ็คเก็ตนะแต่อย่าใส่เสื้อกันฝน โอเคไหมคะ ไม่ยากเนาะเห็นไหมเราจะเรียนเราจะใช้แบบนี้นะว่า it's อะไรแล้วก็ใส่อะไร อย่าใส่อะไร โอเคไหมอ่ะไปเลยพร้อมคุณครูค่ะนะคะ เรามาดูกันค่ะ ภาพที่หนึ่งช่วยคุณครูสิช่วยคุณครูทุกคนนึกอุ้ยพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่งี้นี่นี่นี่แสดงว่าร้อนใช่ไหมดังนั้นถ้าร้อนร้อนหนูว่าควรใส่อะไร จริงๆเขาแอบบอกแล้ว ใส่ hat ใช่ไหมกันแดดแล้วก็อย่าใส่บูทอ้าวดังนั้นเราจะพูดว่า it's hot เดี๋ยวพูดตามครู it's hot โอเค แล้วเราก็พูดว่าอะไรคะ Put on your hat. Put on your hat. จริงๆ เราพูดอย่างนี้ หนูตามคุณครูทันไหมเราพูดว่า put แล้วก็ on แต่ตรงนี้คุณครูเวลาพูดคุณครูอาจจะมีเสียงเชื่อมนิดนึงเป็น put on put on ไม่ต้องตกใจนะลูกนะก็คือ put on แต่พอคุณครูพูดเร็วมันมีเสียง t มันเลยแบบ put on put on your hat put on your hat ถ้าหนูพูดไม่ได้หนูก็พูดแบบนี้ไป put on your hat แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยากแบบอุ๊ยอยากพูดเหมือนคุณครูอ่ะยังมีเสียงเชื่อมด้วยมีความกรุบกรุบเก๋ๆนะคะ Put on your hat. Put on your hat. โอเคไหมลูกอ่ะถัดไปอย่าใส่ค่ะ พูดว่า don't put on your boots. Don't put on your boots ใส่ s ด้วยนะ อย่าลืม อีกทีซิอีกทีซิยังพูดไม่ได้เลย เอาใหม่ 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 ขออีกรอบหนึ่งพร้อมนะคะ3 4 It's hot. Put on your hat. Don't put on your boots. โอเคเนาะถือสื่อด้วยนะมี S ด้วยนะ โอเค ไปดูรูปต่อไปช่วยคุณครูหน่อย อากาศเป็นยังไงลูกอีกแล้ว เมื่อกี้มันแบบโอ้พระอาทิตย์มันมีแบบรังสีออกมานะคะ มันคือ hot ใช่ป่ะ แต่อันนี้มันคือ sun อะไรลูก sunny ดังนั้นถ้าช่วง sunny หนูเดาสิ เราจะใส่เสื้อตัวเขียวหรือเราจะใส่เสื้อตัวเหลืองหนูเดาได้อยู่แล้ว ใส่ตัวไหนลูกบางคนบอกชอบอากาศร้อนต้องใส่อันนี้กันแดด <laughs> ไม่ได้นะลูก ใส่อันนี้กันแดดปุ๊บจักแร้เปียกนะลูกอามเป็นพิษเลยนะไม่ได้นะนะคะมันจะร้อนเกินไปเราห้ามให้ร่างกายร้อนเกินนะเดี๋ยวเราจะเป็นลมนะลูก ดังนั้น ข้อนี้มาเร็วมาเร็วพูดยังไง ต้องพูดว่าอะไรคะ It อะไร It's sunny แล้วเราก็ต้องอะไรคะ ต้องทำไมลูกอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวคุณครูไปขีดลบก่อนนะคะ โอเค ต้องพูดว่าอะไร Put on your t-shirt ช่วยด้วย ช่วยด้วย t-shirt ลูกตัวนี้แปลว่าเสื้ออะไรคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดเนาะ t-shirt คือเสื้อยืด ถ้าเสื้อเชิ้ตจะเป็นคอปกแล้วก็แขนยาวๆลูกนะ เสื้อเชิ้ตจะเป็นคอปกแขนยาวๆนะคะ ถ้าเป็น t-shirt ก็จะเป็นเสื้อยืดเนาะ ดังนั้น put on your t-shirt เด็กๆคะต่อค่ะ ห้ามใส่อะไร Don't put on your jacket พูดตามคุณครูเรา Don't put on your jacket อีกทีหนึ่งเอาใหม่เร็ว ฝึกพูดต้องพูดเยอะๆ พูด It's sunny. Put on your t-shirt. Don't put on your jacket. อีกรอบได้ไหม It's sunny.
Put on your t-shirt. Don't put on your jacket. เยี่ยมมากเก่งมากๆเลยนะคะครูกดกิ่งให้สุดยอดเลยนะเด็กๆเก่งมากๆ ต่อไปลูกรูปนี้ โอ้โห มันคือ cloudy แน่ๆเลยจริงป่ะ ดังนั้นเพราะว่าเมฆเมฆมาหรือไม่มันก็ฝนตกแน่ๆเลย แล้วดังนั้นต้องใส่อะไรเอามาดูซิว่ามัน cloudy หรือ rainy ดีนะเด็กๆเดาซิมันมีฝนมาด้วยเนาะมันคงไม่ใช่ cloudy อย่างเดียวจริงป่ะนะคะ ดังนั้นก็ต้องบอกว่า it's rainy, it's rainy ถูกไหมคะ put on อะไรลูก ถ้า rainy ต้องใส่อะไร เสื้อกันฝนเก่งมากเป็น put on your raincoat. Put on your raincoat. Don't put on your sock. Don't put on your socks. ทำไมลูก ฝนตกห้ามใส่ถุงเท้า <laughs> เพราะเดี๋ยวถุงเท้าเปียกไง เออใช่ป่ะแต่บางคนบอกจะใส่อะทำไมชอบนะถุงเท้าเปียกๆใส่แล้วชื้นๆอยากมีเชื้อราใช่ไหมลูกเนาะก็จริงๆถ้าเป็นช่วงฝนตกเราก็ต้องถอดรองเท้าถอดถุงเท้าเนาะคุณครูจำได้เลยมีช่วงน้ำท่วมไม่ชอบเลยใส่ผ้าใบนักเรียนเละหมดเลยลูกนะน้องต้องแบบตากนะผึ่งเพราะว่าไม่ไหวเลยเละนะคะน้ำท่วมเข้าไปในรองเท้ารองเท้าเป็นเรือลูกหนูนึกออกไหมแต่เป็นเรือจมน้ำอ่ะหนูเข้าใจปะเป็นแบบสมมตินี่คือรองเท้าครูจะวาดรูปให้นักเรียนจินตนาการนะคะ สมมตินี่เป็นรองเท้าใช่ไหมลูกเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นน้ำมันก็เข้าไปลูกตอนแรกมันก็น้ำมันก็ปริ่มๆแบบนี้ก่อนใช่ไหมคะสักพักมันก็เริ่มปริ่มปริ่มแล้วมันก็ล้นค่ะพอล้นปุ๊บมันก็วูเข้าไปลูกมันก็เติมเข้าไปอีกนะคะสักพักน้ำก็เต็มรองเท้าคุณครูเลยนะคุณครูก็เป็นอะไรคะเป็นเรือจมน้ำนะลูกคุณครูก็เดินนะคะแล้วก็รองเท้าบูทก็ไม่ช่วยแล้วนะเนาะคุณครูเคยเจอแบบน้ำท่วมทุ่มเข้าไปเยอะมากเลยนะลูกเนาะ เพราะว่าอะไรคะเขาไม่ลอกคูคลองเปล่าคุณครูล้อเล่นก็คือน้ำมันระบายไม่ทันลูกเพราะว่ามันตกหนักมากนะคะ ไปดูต่อนะคะ ข้อที่สี่ โอ้ยมาอีกแล้วรูปนี้ฟิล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 เด็กๆคะรูปนี้นะคะ นี่เขาเป็นเทพแห่งวายุนะ เทพเจ้าวายุมาแล้วฮ่าฮ่าวายุ วายุคืออะไรคะลมจริงไหมคะนะลูกดังนั้นช่วงที่เป็นเทพมาแล้ววายุมาก็บอกว่า it's อะไรคะ it's windy พูดตามครูเลย it's windy เยี่ยมมากนะคะเราก็บอกว่า put on your t-shirt. Put on your t-shirt นะลมแรงค่ะ ใส่เสื้อยืดหน่อย Don't put on your hat. Don't put on your hat เพราะอะไรถ้าลมแรงใส่หมวกเกิดอะไรขึ้น หมวกปลิวนะจ๊ะปลิวไปเลยนะคะกับเคยไหมคุณครูเคยนั่งสำล้อ <laughs> ที่จังหวัดอุยสำล้อป่ะลูก ตุ๊กตุ๊กนะฮะ electric ตุ๊กตุ๊กนะฮะ tricycle คุณครูนั่งอยู่นะคะแล้วจับไม่ทันเพราะลมมันมาแรงฟุบไปเลยลูกไปเลยไปแบบไปไหนก็ไม่รู้นะคะคือถ้ามันลอยไปเนี่ยก็โอเคนะ แต่บางครั้งเนี่ยคุณครูสงสารมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างๆมันลอยไปแล้วมันไปฟาดหน้าเขานะคะคุณครูแบบสงสารมากเลย แล้วบอกให้คุณลุงสำล้อเนี่ยจอดก็ไม่ได้เพราะว่ารถมันแล่นนะคุณครูก็ต้องยอมเสียหมวกใบนั้นไปมันปลิวนะคะยิ่งถ้าไปทะเลเด็กๆ เวลาหนูนั่งเรือลูกแบบบางทีอ๋อแบบอย่างครูนะกับเพื่อนบางคนเอออยากสวยนะ ไปทะเลก็แบบหมวกบานเลย <laughs> หมวกบานนี่เราก็จับกันอย่างนี้เลยนะนี่บานนะ คือไม่ได้กันแดดแค่หน้านะกันทั้งตัวเลย เสร็จแล้วพอลมมาปุ๊บนะต้องนั่งอย่างเงี้ย นั่ง <laughs> อย่างเงี้ยลูกนะหนูไม่ควรทำตามนะ ไม่ต้องพกไปนะ เพราะว่าลมมันแรงเวลานั่งเรือนะลูกเนาะไม่ควรไม่ควรอ่ะมาดูต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรลูก snowy จริงป่ะ it's snowy หิมะตก ถ้าหิมะตกหนูว่าใส่อะไร ใส่ชุดไหน Put on your coat ใช่ป่ะ ต้องใส่เสื้อคลุมยาวๆนะ จะได้กันหิมะนะคะ Don't put on your raincoat ใส่ให้ถูกลูก ใส่ให้ถูกหน้า ไม่ใช่แบบ อุ้ยหิมะตกไปเอาเสื้อกันฝนมาใส่ บ้าหรือเปล่า ไม่ได้ใช่ไหมลูก ไม่ได้นะ หรือช่วงที่แบบฝนตกแล้วไปเอาเสื้อโค้ทมาใส่มันก็ไม่ได้นะคะ หนูก็ต้องใส่เสื้อกันฝนแบบนี้เนาะนะคะ ถ้าเป็นตอนหิมะตกอย่าใส่เสื้อกันฝนให้ใส่เสื้อโค้ทถูกไหมแต่ถ้าตอนที่ฝนตกใช่ไหมลูก ก็ต้องใส่เสื้อกันฝนไม่ใช่ใส่เสื้อโค้ทธรรมดา เห็นป่ะมันจะมีโค้ทกับ raincoat คนละแบบ raincoat คือเสื้อกันฝน แต่ว่าถ้าเป็นเสื้อโค้ทมันคือเสื้อคลุมยาวๆลูกนะโอเค ไม่ยากเลยนะ เรามาฝึกฟังกันบ้าง เมื่อกี้คุณครูให้ฝึกพูดแล้ว ฝึกฟังกันนิดหนึ่งมาเลยนะคะมาเลย
It's rainy. Put on your raincoat.
ได้ยินไหมอะไร rainy rainy อะไร raincoat ใช่ป่ะนะลองช่วยคุณครูเลือกนะไม่ยากไม่ยากดูรูปแล้วได้เลย
It's rainy. Put on your raincoat.
It's rainy, put on your raincoat ใช่ไหม It's rainy, put on your raincoat ถูกไหมคะ ก็บอกว่าเป็นช่วงฝนตกดังนั้นใส่เสื้อกันฝนรูปไหนลูก A หรือ B ตอบคุณครูแล้วง่ายมาก ข้อ A <laughs> นะอันไหนคือเสื้อเหรอลูก ไม่ใช่เสื้อลายจุดเจียใส่ยังไงล่ะคะ สวมยังไง เอาหัวเข้าไปตรงนั้นเหรอ ไม่ได้นะลูกก็เป็นแบบนี้นะ raincoat ถูกไหมคะเก่งมาก ไปอีกไปอีก อีกนิดเดียวมีไม่เยอะลูกฝึกฟังลองฟังดู
It's snowy. Put on your jacket.
It's snowy, put on your jacket ใช่ไหมลองฟังที่หนึ่ง
It's snowy. Put on your jacket.
เออ เห็นปะ It's snowy, put on your jacket. Jacket คือรูปไหนลูกข้อ A บางคนไปเลือก B อีกนะครูก็งงเลยสวมยังไงนะลูกนะใส่จากข้างล่างเหรอไม่ได้นะคะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งไม่ยากไม่ยาก
It's windy. Don't put on your hat.
เห็นไหมเขาบอกว่าลมแรงใช่ไหม It's windy ทำไมลูก Don't put on your hat อีกทีอีกทีฟังอีกรอบ
It's windy. Don't put on your hat.
ดังนั้นรูปนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ อย่าใส่หมวกนั่นเองใช่ไหมคะ จริงๆก็คือ don't ก็คือไม่ใส่นะคะลูกเนาะอ่ะไปดูต่ออีกอันหนึ่งสิเขาพูดว่ายังไงนะ
It's hot. Put on your hat.
It's hot ใช่ไหม Put on your hat อ่านโหยฟังอีกรอบหนึ่ง
It's hot. Put on your hat.
ดังนั้นก็ต้องใส่หมวกใช่ไหม It's hot, put on your hat แบบนี้ถูกไหมคะเนาะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเรานะคะ เมื่อกี้เราได้ฝึกไปแล้วเห็นไหมว่าแต่ละอันนะคะจำได้ไหมบทนี้คือ put on แปลว่าสวมใส่ แต่ว่า take off แปลว่าถอดออกหรือ don't don't อย่าทำนะ don't เลยนะจำได้ไหม don't นะ don't put on ก็แปลว่าอย่าใส่นั่นเอง สิ่งที่หนูจะต้องจำนะคะคือ put on your แล้วตามด้วยพวกเสื้อผ้าต่างๆนะคะ รวมถึงอากาศต่างๆ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วหนูก็บอกว่าเออใส่อะไรหรือไม่ใส่อะไรตามสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่เราได้เจอ เช่นอ่ะลองพูดตามนิดนึง Put on your coat, put on your socks, put on your raincoat เก่งมาก เอาอีก เอาอีก Don't put on your hat, don't put on your socks, Don't put on your jacket นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะเด็กๆลองไปฝึกพูดดูกับเพื่อนๆนะคะว่าอุ๊ยหน้านี้ฤดูนี้นะเธอต้องใส่อะไรหรือไม่ใส่อะไรนะคะอย่าลืมนะคะไปทบทวนในหนังสือด้วยนะเพราะว่าถ้าเรียนกับครูไปอย่างเดียวเราไม่ได้ฝึกเราจะไม่ได้แบบเกิดเขาเรียกอะไรทักษะครบทั้ง4ด้านนะคะเพราะว่านี่เราแค่ฝึกฟังกับฝึกพูดหนูต้องไปเขียนด้วยนะคะในแบบฝึกหัดเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะลูกมีอันนึงสนุกมากเด็กๆคะไปลองดูนะคะในหน้า73แบบฝึกหัดที่6เขาให้เราจับคู่นะคะแล้วก็วาดรูประบายสีสนุกมากๆเด็กๆจะได้ทวนแบบเยอะเลยมีทั้งเรื่องวันเรื่องอากาศวันไหนเราจะใส่เสื้อผ้ายังไงวันไหนเราจะไม่ใส่อะไรไหมนะคะแต่เราไม่ควรแก้ผ้านะคะเด็กๆดูอนาจารเราจะใส่น้อยชิ้นใส่เสื้อกล้ามใส่วันไหนสีอะไรอากาศแบบไหนไปฝึกเลยนะคะตรงนี้มีเยอะเลยนะแล้วก็ฤดูไหนอะไรยังไงมันจะมีไล่มาเลยเด็กๆไปฝึกทำให้ครบนะคะทุกอันเนาะวันนี้คุณครูหมดเวลาแล้วนะคะต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะไปจริงๆแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะคะวันนี้คุณครูกับโอลาฟบ๊ายบายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education